ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ส่งงานนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ อันนี้ส่งงานสองกระบอกนะครับเป็นทรงกำคอนะครับเนาะ เป็นประดู่ทั้งลำนะครับ สองกระบอกนี้ส่งงานให้คุณมนตรีนะครับ มนตรีนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับเนาะ สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ สั่งไป สามกระบอกแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้มาสั่งอีกสองกระบอกนะครับนะครับเป็นห้ากระบอกนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับเนาะ จันทบุรีนะครับ <coughs> นี่ครับมาดูกระบอกแรกกันนะครับตัวนี้ก็จะปิดท้ายด้วยอลูมิเนียมนะครับเนาะหนาสามมิลนะครับเนาะ ครับทรงกำคอไม่มีแก้มนะครับแบบเรียบๆนะครับเนาะ ตรงคอก็แกะลาย checker นะครับเนาะนี่ครับ ครอบไกจะเป็นครอบไกอลูมิเนียมนะครับเนาะครับ ไกเซฟสแตนเลสนะครับ ไกเซฟนกนะครับสแตนเลสนะครับเนาะ ครับ ครับ <coughs> เจ้ามือก็แกะลาย checker นะครับเจ้ามือนะครับเนาะ ลาย checker เต็มรูปแบบนะครับกระโจมมือคอนะครับเนาะ ตรงที่เราจับนะครับ จะจะกันลื่นได้นะครับสำหรับ ตรงคอกระโจมมือนะครับเนาะ <coughs> วันนี้ลูกค้าสั่งระยะชักอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับทั้งสองกระบอกเลยนะครับ ชักเจ็ดสิบห้านะครับ ทิ้งไปก็ประมาณสี่สิบห้านะครับ นะครับ จะเป็นปีกค้างคาวแบบรูสไลด์นะครับ รูเฉียงนะครับเนาะ สวยๆนะครับปีกค้างคาวนะครับเนาะ อันนี้เป็นปีกกว้างห้าสิบห้าเซนนะครับครับยางที่แถมไปก็จะเป็นยางเนี่ยนะครับ สิบสี่มิลรูในสามมิลนะครับตัวนี้เนาะแรงๆเลยนะครับสำหรับยางสีม่วงนะครับ ตัดที่สิบเก้า สิบเก้าเซนนะครับ ระยะชักเจ็ดสิบห้าตัดสิบเก้าเซนก็ดึงพอดีพอดีเลยครับ ครับ ครับ แรงๆเลยนะครับเนาะสำหรับยางตัวนี้นะครับ ถ้ายิงระยะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับเส้นเดียวก็ พอนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับ ถ้าจะยิงไกลกว่านั้นก็เสริมไปอีกเส้นหนึ่งนะครับก็อย่างแรงเลยนะครับครับ ตัวนี้จะเป็นรางธรรมดานะครับรางไม้เนาะไม่ได้ฝังทองเหลืองนะครับเนาะลูกค้าสั่งนะครับ สั่งเป็นกระบอกที่ห้านะครับสำหรับคุณมนตรีนะครับคุณมนตรีนะครับ ใต้ท้องก็จะยืดอยู่เนี่ยนะครับอยู่ สี่จุดนะครับใต้ท้องนั้น <coughs> เป็นขาจับท่อแบบสแตนเลสนะครับเนาะตัวนี้นะครับสแตนเลสหนาสามมิลนะครับขาจับท่อนะครับแข็งแรงนะครับ ใช้งานดีนะครับสำหรับขาจับท่อเนาะเวลาขึ้นต้นไม้ขึ้นอะไรก็ จะสะดวกสบายนะครับก็สามารถใช้ขาจับท่อนะครับคล้องกิ่งไม้อะไรได้นะครับเวลาขึ้นต้นไม้นะครับ ครับ ถ้าไม่มีสายสะพายนะครับ ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งได้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับช่างมณเฑียรนะครับ ช่างมณเฑียรนะครับติดต่อโดยตรงได้นะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับเนาะ ครับสอบถามได้นะครับ สำหรับ ทั้งสองกระบอกนี้ก็ ราคากระบอกละ สามพันสามร้อย บาทนะครับนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับเนาะ ครับค่าจัดส่งก็จะประมาณสองร้อยนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ก็ผมก็จะแกะ ลาย checker ให้เต็มที่นะครับเนาะ ก็บางค่ายก็จะมีเฉพาะคอนะครับบางค่ายก็จะไม่มีนะครับกระโจมมือนะครับเนาะ อันนี้ผมจัดให้เต็มที่เลยนะครับราคานี้นะครับเนาะ สามพันสามร้อย บาทนะครับท้ายก็แข็งแรงนะครับเนาะท้ายอลูมิเนียมนะครับ ยึดสกรูนะครับเนาะ ยึดสกรูอยู่สองจุดนะครับ ครับเล็งง่ายนะครับหลังอ่อนนะครับเล็งง่าย แม่นๆเลยนะครับเทสแล้วทั้งสองกระบอกนะครับเทสแม่นนะครับ นี่นะครับกระบอกต่อไปก็จะเป็นประดู่เหมือนกันนะครับประดู่ทั้งลำเหมือนกันนะครับ ครับ แกะลาย checker แบบเต็มรูปแบบเหมือนกันนะครับตัดลายสามเส้นนะครับกระโจมมือนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สั่งช่วงนี้ก็จะได้ประดู่ทั้งลำนะครับเนาะ ครับประดู่ทั้งลำลายสวยๆนะครับ เพิ่มความเข้มของลายไม้ไปนะครับเนาะ เพิ่มสีเข้าไปนะครับจะดูแบบดูดันขึ้นนะครับสำหรับประดู่นะครับเนาะ ครับ ตัวรางก็เหมือนกันนะครับเนาะมันจะกลมกลืนกันนะครับเวลาเข้าหุ้มเข้าหมายก็จะแบบ พรางได้นะครับสีเข้มๆนะครับเนาะ ถ้าจะให้ดีก็ทำสีปีกอีกได้นะครับลูกค้าก็สามารถเอาไปพ่นสีได้นะครับพ่นสีดำหรือว่าสีอะไรได้นะครับเนาะ สำหรับปีกค้างคาวนะครับ ถ้าจะให้แบบพรางดีๆนะครับเนาะ เวลาเข้าหมายนะครับ แต่สำหรับตัวรางตัวพันท้ายนี่มันจะแบบสีเข้มอยู่แล้วนะครับเนาะ ไม่สะท้อนแสงนะครับเนาะสำหรับ ตัวรางกับตัวพันท้ายนะครับเนาะ เข้มๆนะครับที่ผมทำสีให้ไปนะครับ ครับลูกค้าท่านไหนชอบแบบนี้ก็สั่งได้นะครับเนาะครับ สามพันสามร้อย นะครับ ครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ เป็นทรง กำคอนะครับเป็นทรงเหมือนไอ้ปืนแก๊ปโบราณนะครับทรงนี้นะครับเนาะ มันทรงลูกซองครับ หรือว่าทรงปืนแก๊ปโบราณนะครับทรงนี้นะครับเนาะ ตรงด้านคอนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ แหลมๆนะครับเนาะนี่นะครับ สองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ใต้ท้องใต้ตรง นี่นะครับ ขอบไก่ก็จะฝังลงไปนะครับนี่นะครับ ชัดๆเลยนะครับให้ดูชัดๆนะครับ ทุกมิตินะครับ ทำให้ลูกค้าแบบละเอียดนะครับเนาะ ให้ลูกค้าได้พึงพอใจที่สุดนะครับเนาะสำหรับ หน้าไม้เชียงรายนะครับเนาะ ครับ ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ อยู่ที่ลูกค้าสั่งนะครับถ้าลูกค้าพึงพอใจลูกค้าก็สั่งเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ก็เป็นกระบอกที่ห้านะครับ ครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับช่องหน้าไม้เชียงรายนะครับถ้ามีผลงานดีๆก็จะ มานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ